ครับตอนนี้เราก็มาดูเรื่องของกระบวนการการขายนะครับ เรารู้ไปแล้วอยู่ 2 ตัวคือรับเงินมัดจำขายแล้วก็ส่งสินค้า ตอนนี้เราจะมาดูเรื่องของการรับคืน ทับส่วนลดนะครับ อันนี้หมายความว่าเราขายสินค้าไปแล้ว ปรากฏว่าขณะที่เราส่งไปเนี่ยสินค้าเกิดแตกหักเสียหาย นะครับ หรือว่า สินค้ามีตำหนิเขาก็จะขอส่งคืนนะฮะ เราก็จะมาบันทึกกันตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลย นะครับ แล้วก็ add นะครับ ตรงนี้เราทำให้กับลูกค้าเนาะตรงนี้เป็นเลขที่ก็เป็นเลขที่ตามเอกสารของลูกค้านะฮะวันเดือนปีตามเอกสาร ชื่อลูกหนี้ก็ตามเอกสารนะครับ ตรงนี้มาดูเรื่องของการลดหนี้นะครับ เราจะหักกับ IV หรือ AR นะครับ หรือเราจะจ่าย คืนเงินเข้าไปเลยให้เป็นเงินสดเลย หรือตัดกับการรับชำระหนี้ หรือจะจ่ายด้วยเช็คนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเอกสารนะแสดงมาในรูปแบบไหนนะครับ แล้วเราก็มาดูในเรื่องของชนิดภาษีนะครับ ชนิดภาษีตรงนี้ก็คือ ถ้าเขาอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มก็มีอยู่ 2 ตัวนะฮะ เป็นแบบรวมกับแบบแยก แต่ถ้าเป็นอัตราภาษีศูนย์เนี่ยก็ อาจจะอยู่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มก็ได้นี่ใส่1นะครับ ใส่ยอดเงินจำนวนรับคืนแล้วก็ใส่ยอดเงิน นะครับ แล้วเราก็มา enter มามันก็จะขึ้นมาตรงนี้ให้เราอัตโนมัติ แล้วก็มาเช็คว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยตรงหรือเปล่ากับเอกสารที่ลูกค้า หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเรารับเป็นเช็คนะครับเราก็เอามากรอกตรงนี้นะครับ กรอกเลขที่เช็ค เรารับคืนนะ เราต้องจ่ายเช็คให้เขา อันนี้ก็คือกรณีจ่ายเช็คลดหนี้ก็คือเลขที่เช็คของเรา วันเดือนปีของเรา รหัสบัญชีธนาคารนะครับ อันนี้เราก็จะยื่นในงวดภาษี แต่ถ้าเป็นการยื่นเพิ่มเติมก็ติ๊กตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็มาดูตรงนี้อีกทีฮะอันนี้ก็คือ วิธีการตรงนี้ก็คือถ้าเป็น จ่ายคืนด้วยเงินสดนะเนี่ยตรงนี้ฮะเนี่ย นะตรงนี้ หักนะฮะก็คือถ้าเป็นเรื่องของเงินสดนะครับ ตรงนี้เราก็จ่ายเป็นเงินสด นะครับก็จ่ายด้วยเช็คเนี่ยครับนี่ก็คือเงินสด ซึ่งสมุดรายวันตรงนี้ครับ มันต้องเป็นสมุดรายวัน04นะถูกไหมฮะ ถ้าเป็นเงินสด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ยังต้องตัดชำระ กับตัวอื่นอยู่ก็05นะครับ ก็จะมีอยู่แค่2ตัว แล้วเราก็กด save